อ่ะวันนี้เราจะมาลองน้ำยาเคลือบกระจก สาม เอ็ม กันนะครับ มาดูก่อนใช้ เอาสาดน้ำเข้าไป แล้วก็เอาน้ำยามาลงนะครับ น้ำยาตัวนี้ซื้อมา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับใน Shopee
กะละแลงต่องแต่งข้อพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
ขัดเข้าไป
ให้หน้าประสองแสน
ทั้งสองด้านเลย
ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ วันแหอยู่กลางแดดวานจังได้กระบอแตกผมอ่ะ เมื่อบ้านย้ำเขาแรงบัตรสุดท้ายมีแตะปนแม่งแข็ง
มาใช้ฝ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ
ผมอ่ะ
เช็ด
กะละแลงต่องแต่งข้อพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
อีกทีหนึ่ง เช็ดให้ทั่วเลยนะ
ให้หน้าประสองแสนได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ วันแหอยู่กลางแดดวานจังได้กระบอแตกผมอ่ะ
อ่านี่คือภาพด้านในกล้องด้านในแล้ว
เมื่อบ้านย้ำเขาแรงบัตรสุดท้ายมีแตะปนแม่งแข็ง
อ่า น้ำสาดเข้าไปไม่ค่อยเกาะด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องลองใช้ดู สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดี